สวัสดีครับ รีวิว Keeway Superlight นะครับ คันนี้นะครับ 200 cc นะครับ สตาร์ทมือ สตาร์ทเท้านะครับ ภายนอกนะครับ รถใช้งานได้เลยนะครับ เอกสารครบโอนนะครับ ภาษี 67 นะครับ คันนี้ทำเบาะมานะครับ นั่งสบายๆเลยนะครับ ติดโลโก้ Dexstar มานะครับ แล้วก็โลโก้เดิมก็ยังอยู่นะครับ ทั้งไม่บุบนะครับ คันนี้เลขไมล์วิ่งไปที่ 25,300 นะครับ เดี๋ยวผมแจ้งตำหนิก่อนนะครับ คันนี้ ไฟหน้าหลอดขาดนะครับ แต่มีไฟสปอตไลท์นะครับสองข้างนะครับ ติดคู่ให้นะครับ สว่างมากนะครับ ระบบไฟติดครบนะครับ ระบบเบรกสมบูรณ์นะครับ เบาะสวยๆนะครับคันนี้ ก็มีริ้วรอยทั่วไปครับ ตามสภาพนะครับ ก็เนี่ยมีขี้เกลือคราบขี้เกลือขี้อะไรเงี้ยครับ บางชิ้นก็มีจุดด่างจุดอะไรบ้างนะครับ ฟังเสียงเครื่องนะครับ ไม่ได้สตาร์ทต้องเบิ้ลช่วยนิดนึงนะครับ เดินเบาเรียบนะครับ รถใช้งานนะครับ เปิดสปอตไลท์นะครับ สว่างมากนะครับ ตอนกลางคืนนะครับ สปอตไลท์จะมี2สีนะครับ มีสีเหลืองนะครับ กับสีขาวนะครับ ระบบไฟนะครับ ติดครบนะครับ น้ำมันเครื่องเพิ่งเปลี่ยนนะครับ ตั้งเบาไปนิดนึงนะครับ เดี๋ยวตั้งรอบขึ้นให้ใหม่นะครับ มีหน้าร้านนะครับ ต่างจังหวัดส่งได้นะครับ มีค่าส่งนะครับ คุยกันนะครับ ติดต่อ 085-109-4650 ฝากติดตามเฟซน้องก้าวน้องเกลด้วยนะครับ ขอบคุณครับ